ปกติ เวลาเราเอาสตอเบอรี่นะคะ มันจะมีขั้วติดแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ใช้มีด นะคะปาดออกแบบนี้นะคะ แต่ เวลาปาดเนี่ยมันก็จะไม่สวย วันนี้จะมาสาธิตโดยใช้หลอดนะคะ หลอดเนี่ยให้ดันไปจากข้างล่าง นี่นะคะ ลงไป แล้วมันจะไปเจอตัวนี้ มันก็จะออกมาแค่นี้นะคะ สตรอเบอรี่ของเรามันก็จะเป็นทรงสวยออกมาเฉพาะตรงนี้เลย นะ หลอดก็ใช้หลอดดูดน้ำธรรมดาค่ะ ดันไม่ถูก ดันไม่โดนก็ สามารถให้ใหม่ได้ นี่นะคะ มันก็ดึงออก นี่ดูกว้างไปนิดนึง กะให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ ตรงกลางของสตอเบอรี่ ตรงนี้มันอยู่ตรงกลางเนาะ นี่ แบบนี้นะคะ จะออกมาแบบนี้เลย เนาะ ดันจากก้นนะคะ อันนี้ก็ดึงออก ง่ายๆนะคะแบบนี้ สวยงามกว่า การที่เราใช้ ก็ลองไปทำดูนะคะ วิธีง่ายๆกับการ ปอกเอาขั้วสตอเบอรี่ออกค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ